ไอ้ฟอน
โมกาก
มึงเล่นอยู่ไหม
โมกากโมกากโมกาก
เอ้ยมึงเล่นอยู่ไหม
โมกาก กูเล่นในนั้นโรสากาหรอก ไอ้โมกากโมกาก เหยียดแม่กากกากไปตายไปเหยียดแม่ ไปไปเหยียดแม่ พวกกากพวกกากว่าชาไต่หง
มึงได้จากไหนวะบาเหรียญ
โมกากเพลง มึงไม่ได้
โอ้ยมึง
มึงกากไงมึงไม่ได้เดือ
เออไม่ได้
นะนะ
มาแล้วมึงงั้น
มึงเป็นนี่อะไรกับคำว่าหมานี่
จริง
หนึ่งหนึ่งกับกูได้บาเลตมึงมา
กากกากกากโมกากโมกากมานะ
มามาเองมึงออกมาด่า
มึงไปที่อื่นไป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 โมที่อื่นไป
ไม่กล้าไม่กล้า
กากากกูเห็นดู
มาเออไม่ต้องเห็นดูเอา
ทนายกันหน่อยมา
เออสไนด์เลย
กากกากกาก ไม่เดี๋ยว
นี่ผมท้าเลยผมท้า
ไม่ไม่เดี๋ยวกูไม่เดี๋ยวกูกลัวมึงร้องอ่ะ
ไม่ร้องไม่เป็นร้องหรอก
ไม่กูกลัวมึงร้องอ่ะ
มึงอะไร จะร้อง
อืม
ไม่กูกลัวมึงร้องจริงๆอะไร
มึงไม่ต้องกลัวกูร้องเว้ย
อัน มึงกากไงสัส
ไม่กากเว้ยเดี๋ยวกูท้อ
จุยจุยจุยกากกากกาก
กูใช้สไนไม้เลยหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหม
กากกากกากไปละไปละ
มามามา มากล้าเปล่า
ไปดาไปดาไปดา
หนึ่ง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 มามา
ไปหมด
บางบอลเพิ่มเพื่อนกับเรายัง
เออไปดาไปดา
กล้าไหมกล้าไหมกล้าไหม
บางบอลเพิ่มเพื่อนกับ
ไปดาไปดาไปดา
ไม่กล้าไม่กล้าไม่
เรายัง
ไป
บางบอลเพิ่ม
กล้า
ไปดาไปดาไปดา
เพื่อนกับเรายัง
อู้ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเสือก เสือก เสือก ไม่กล้าไปบอล
บางบอลเพิ่มเพื่อนกับเรายัง
เดี๋ยวค่อยเพิ่ม
ไอ้บางบอลมันกากไงมันไม่กล้า
ค่อยมึงนี้เมื่อไหร่ฮะ
มีดกูได้ปืนอะไรเพน ได้เพนมึง
กาก กูไม่กูไม่กลัวกูกลัวมึงร้องอย่างเดียวเนี่ย
เออไม่เป็นไรเว้ยมึงไม่ต้องกลัวเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเออกูสงสารกูเรื่องความเห็นยุงนี่
อย่าเห็นเลย
เห็นดองนี่
เห็นทำไม
บ้าไหมมันเห็นทำไม ไม่กูเห็นยุงจริงอะไรงั้นกู
มึงเห็นดูทำไม
มึงไก่
มาหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้
อืมไปไปตายที่แม่ย่าไปมึง
หนึ่ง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 ได้หนึ่งหนึ่งได้
โนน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 
ตายไปกัน
โนนโนนโนนไปเล่นตรงนู้นไป
หนึ่งหนึ่งมันได้เว้ย